กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนายบอลบอล Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ Hello ทุกคนครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเจ้าเรือ RF Ushakov นะครับนะ เป็นเรือ ที่ถูก buff มาในเรื่องของจรวด นะ2 burst นะครับทำให้ดูโหดขึ้นนะ ไปสู้กับพวกแบบวิลากัป พอร์ตรอยัลได้เลยนะ ถือว่า เรียกว่าเป็นที่ฮอตฮิตมากช่วงนี้นะครับ ก็เลยต้องมาจัดให้น้องๆดูหน่อยนะว่าความโหดของมันเป็นยังไง นะครับนะงั้นไปดูอาวุธกันของมันเลยกันเลยแล้วกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้า RF Ushakov นะครับนะ ป่ะ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับตัวเรือนะครับ ก็จะมีในเรื่องของจรวดเพิ่มมา2 burst นะครับ นะทำให้มัน แบบจริงๆมันน่าจะยิงได้เยอะกว่านี้นะ แต่เขาให้ออกแค่นี้นะครับ นะ2 burst ผมติดตาผมเล่นเป็น Trident ก่อนนะครับในรอบรีวิวเนาะส่วนรอบอื่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่2ผมใช้เป็น Monarch นะครับ ยิงแรงยิง เน้นแรงเป็นหลัก นะครับ ถือว่าใช้ได้สำหรับเจ้า Ushakov นะสำหรับเจ้า Monarch อันนี้นะครับ โอเคก็2อันเนี้ยนะครับ ก็กินขาดแล้วใช่ไหมจริงๆมันก็ขาดแล้วแหละนะครับ พิเศษแล้วแหละ ไม่พอ นะครับ เรือดำน้ำก็ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามันมีปืนระเบิด นะครับ นะแล้วก็ติดเป็น RBU นะเน้นลูกเยอะนะครับนะ แล้วก็ตอร์ปิโดติดเป็น Mark นะครับ48 เพราะว่าอะไร เพราะมันเร็วครับ ถึงศัตรูเร็วทำให้เราจบเกมจบอะไรได้เร็วขึ้น ไม่ต้องแบบมาพะวะพะวงว่าเฮ้ยมันจมไปหรือยังวะอะไรเงี้ยทำไมตอร์ปิโดไม่ถึงหรือว่าถูกทำลาย นะครับ เพราะว่ายิ่งตอร์ปิโดเร็วก็ยิ่งถูกทำลายยากนะครับ แต่ก็ไม่จริงเสมอไปนะ
ใหม่นะครับโอเค
<laughs> โอเคก็พูดถึง AA นะ AA นะครับ ติดเป็น C-RAM นะครับ 4 ป้อมนะครับนะ ถามว่ามันดียังไงนะครับ AA 4 ป้อมก็มาดูกันนะครับ ติดตรงนี้ 4 ป้อมก็คือไม่ใกล้กันนะครับทำให้สกัด missile ได้พูดว่ามันดีขึ้นนะผมมองว่าอย่างนั้น นะครับนะ โอเคแล้วก็ถามว่าปืนกลหน้าหลังท้ายเรือนะครับ ก็คือติดกับอย่างละป้อมนะครับทำให้เรือลำนี้นะครับ ป้องกันได้ 360 องศาเลย นะครับ นะมันเป็นอะไรที่ยอดมากเลยนะครับนะ คือแบบมันรอบทิศอะนะครับ AA มันคือขนาดกันมากเลยนะครับ หน้าหลังแล้วก็ปืนกลอีกเนี่ยเห็นไหมครับ3ป้อม AA 2 ป้อมอันนี้แล้วก็ปืนกลอีกป้อมหนึ่งข้างหลังก็เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ โอ้มันเป็นอะไรที่แบบ perfect มากเลยนะสำหรับลำนี้ ส่วนฮอนะครับผมใช้เป็นโคมาเช่นะครับ เพราะว่า มันเขาเรียกว่ายังไงมันมีตอร์ปิโดอะครับมันทำให้ตอนที่เรากำลังบวกอยู่เนี่ยเขาสามารถสนับสนุนเราได้ด้วยการปล่อยตอร์ปิโดหรือว่าจรวดอะไรเงี้ยช่วยเราได้นะครับ ก็ไปดูในตัวเกมกันแล้วกันนะครับสำหรับเจ้านี้ผมก็ลงเล่นไปทั้งหมด2แมตช์นะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะระดับหนึ่ง นะครับตาแรกนี่ไม่ธรรมดาไปดูกันเลยแล้วกันนะครับไปกัน ตอมอีกแล้วเหรอ สตอร์มิสซิลี่โอ้โห มหากาพย์เรือประจันบาน เอง spot ทันเขาปะน่ะไม่น่าทันว่ะภาพ แต่ซัมวอลว่ะ เอาดิซัมวอลก็ซัมวอลดิมาดิ มาดิซัมวอลก็ซัมวอลมาดิ ดิ ไทเดนอีกดิเอาดิ ได้เกิดปะล่ะ มิสซูรี่เหรอ หลบหลบหลบ กันอยู่กันอยู่ได้อยู่ได้อยู่ เคลียร์ได้ปะน่ะ รีบจัดการมันเลยมันเล็งที่อยู่ โอ้โหนึกว่าเก่งไม่เก่งนี่ว่าออนดอยน้อง ยังเร็วไปหน่อย ยิงมัน น่ากลัว น่ากลัวนักเหรอ ยิงมันยิงมันอย่าให้มันรอดไปได้ เฮ้ยลุมหน่อยลุมหน่อยลุมหน่อย เออจบจบ ยังไม่เห็นเรือบรรทุกเครื่องบินมาเลยนู่นน่ะไม่มีใครสปอตเลย พี่ไม่เห็นสตอม เอาพี่เห็นแล้วเดี๋ยวเล่นตรงนู้นก่อน หนีเหรอหนีเหรอ หนีเหรอเดี๋ยวเก็บไล่เก็บสตอมอยู่ น่าจะทันน่าจะทัน หวัดดีสตอมโอ้โหแล้วแม่ง S500 เสียของฟรีแน่เลยพี่ ยิงอยู่ยิงอยู่ อุ้ยโดนไฮเดนไป70,000โอ้โหค้าง โอ้ทำไมแอปนี้มันค้างเนี่ยเสียใจว่ะ โอ้ยไทเดนเอาอยู่ว่ะเอาไอ้สตอมอยู่ว่ะ ของจริงบอกเลย ไอ้น้องไม่ทันแล้วไทเดนพี่ถึงตัวแล้ว แต่ไม่ใช่หนู มาเป็นของพี่เองต้องมาเป็นของพี่ เรียบร้อยหาย เองต้องมาเป็นของพี่ เองต้องมาเป็นของพี่ใครเนี่ยโอ้โหเวลิเคียหวัดดี แต่วัยรุ่น จรวดเพียบเลยนะไทเดนมันเนี่ยถ้าไม่ไทเดนเองแตกนะไอ้หนูแตกแล้วเองอ่ะ มันถึงคราวของเองแล้วแหละไอ้ โหไอ้หนูเอ้ย โอ้โหนี่ผมเล่นเรืออะไรครับเนี่ย ขิงหน่อย อูไรเดอร์โอ้โห speed จัด speed ต้น speed ต้นโอ้โหเรือมันดียังไงรู้ป่ะมันเตี้ยเว้ย แล้วเสร็จแล้วอ่ะมันก็มุดใต้น้ำ ใช่โอ้โหแต่เองหนีพี่ไม่พ้นแล้วว่ะไรเดอร์เอ้ย มันถึงค่าของเองแล้วแหละ เอง ไปหัดเล่นใหม่ปะ ไอ้น้อง ไป อะไรครับเนี่ย <laughs>
โอ้โหเข้าล่างเมื่อกี้โอ้โหโอ้โห
โอ้แม่เจ้าเว้
แม่งเอ้ย
ย
โอ้ยมันทำไมเจอดีจังวะเรือดำน้ำสามลำเนี่ยเป็นไร
จะเอาอะไรเป็นหลบมันเนี่ย
แบบก็แบบย้ายใหญ่พอรอไปเจอ
เรือดำน้ำมันอยู่ฝั่งนี้หมดแต่ว่าฝั่งซ้าย
ลำเดียวพี่ลำเดียว
เนี่ย frame rate ตกเฉยเลย
มองแม่งเอาสมอเอา S500 มานะระวัง ต้องระวังเรือ
ปั๊มบอลจะไปไหนหนู อยู่ให้พี่ยิงกันเลย
ที่เรือน้ำ
นะบอมเบอร์มันหลงด้วย
เฮ้ยมันหลบแบบซิกแซกซิกแซกเลยว่ะพี่ว่าปล่อยมันไปก่อนเองจัดการแล้วกัน เดี๋ยวพี่จัดการเรือดำน้ำก่อน
แต่หนึ่งแตก
เรือน้ำจม
หามันก่อน
พอนี่ไงมาแล้วผมร่วงอีกแล้วพี่คนแล้วพี่
ขอยิงเลย
โดนพี่โดนจุบ แตกอ่ะพี่เอาแตกแล้ว
ข้างหน้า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 
โอ้โหแม่งอยู่ไกลจัดนู่นไง
ยิงสมอง
เดี๋ยวสองสมองเลย
ปืนใหญ่มันไม่แรงหรอก
ยิงไม่ได้
เป็นไรเลย ตอนนี้นี่ไม่ได้ว่ะเจอ S-500
โอ้ตกใจนึกว่าทะลุมาได้ แหมขึ้นมานี่ อยากตายใช่ไหมฮะฮะ อยากตายใช่ไหม อยากตายใช่ไหม ทำไม frame rate ถึงตกจังวะโอ้ ขึ้นแล้วพอแล้วพอแล้ว ยิงเลย
มอบแล้วอ่ะเองมอบอ่ะ
ต้องมอบอ่ะ ไม่มอบก็แตก โอ้โห โดนขนาดนั้นแตกเหอะ
มีใคร